สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับต้องบอกในช่วงนี้ราคา BITCOIN ยังคง sideway น่าเบื่อ และก็สร้างความผันผวนในภาพระยะสั้นอย่างต่อเนื่องครับ ช่วงปัจจุบันเราอยู่ราวๆประมาณ 63,000 ดอลลาร์ครับเพื่อนๆ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าแถวๆนี้ครับแอดจะทำให้ราคา BITCOIN เกิดการกลับตัวหรือจะ rebound ขึ้นไปได้ไหม ถ้าเข้าเทรดจะคุ้มเสี่ยงไหม ผมจะไปอัปเดตสถานการณ์ในภาพระยะสั้นให้เพื่อนๆฟังกันครับ มากไปกว่านั้นครับที่ทุกคนต้องจับตานั่นก็คือ 62,000 ดอลลาร์ ข้อมูล on-chain บางอย่างบ่งบอกว่าครับ 62,000 ดอลลาร์จะเป็นจุดตัดสินการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของราคา bitcoin ครับ เพราะว่าในอดีตมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น จะเป็นยังไงตั้งใจฟังคลิปนี้ทุกวินาทีที่ผมพูดครับ ลุย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 28 เดือน 4 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็อยากให้เพื่อนๆกำลังใจเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆกดไลค์ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับและก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยที่ใต้คลิป ใครที่เพิ่งได้มารับชมเนาะก็ฝาก Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมจะอัปเดตนะครับเพื่อนๆ ซึ่งอะไรครับเพื่อนๆก็ในคลิปล่าสุดนะผมได้อัปเดตบอกไปแล้วว่าแถวๆโซนนี้นะครับประมาณช่วงกรอบ 62,000 หรือแถวช่วงกรอบสีเขียวที่ผมทำเอาไว้เนี่ยนะครับ63,000 62,000 เป็นจุด RR ที่ค่อนข้างน่าสนใจและก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเสี่ยงในการลุ้น rebound ของราคา BITCOIN นั่นเอง ผมมองเป็นกรอบนะครับ rebound ในกรอบสั้นๆ ประมาณ 65,000 66,000 ไปก่อนอ่ะนี่ก็เป็นแผนเทรดนะครับที่ผมได้มีการเข้าเทรดไปนะครับตามที่ผมได้อัปเดตไปในคลิปเลยนะครับผมเข้าที่ 62,470 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับซึ่งจุดเข้าเทรดเนี่ยผมจะอัปเดตบอกสำหรับกลุ่มเหาฉลามของผมเท่านั้นนะครับโดยที่นะครับเนี่ยผมก็มีการอัปเดตบอกไปหลายวันแล้วเนาะนะครับก็จะเป็นแผน BTC นะครับเนี่ยนะครับผมตั้งไม้ไว้ที่เท่าไหร่ผมก็บอก SLTP เท่าไหร่ผมก็บอกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าไม้นี้ผม TP ไปแล้วนะครับผมก็บอกเพื่อนๆล็อกกำไรกันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปวางแผนเพิ่มเติมเพื่อหาจุดเข้าเทรดใหม่เลยกันนะครับอันนี้เราก็เก็บกันไปอยู่ประมาณ 3 เหรียญนะครับที่ผมได้เข้าเทรดเอาคอยกันไปด้วย 2 เหรียญนะครับเพื่อนๆก็ได้มีการเข้าเทรดตามเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆในกลุ่มเหาฉลามนะครับเพื่อนๆสามารถสแกน QR Code Line ทักเข้ามาสอบถามกติกาในการอยู่ในห้อง Line เทรดฟรีตลอดชีวิตได้เลยนะครับก็กรณีที่2ครับสำหรับใครที่ไม่ได้เทรดเป็นประจำเพื่อนๆเพียงแค่กดสมัครหน้าช่อง YouTube แผนเนี่ยผมมีการอัปเดตไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเอาคอย2เหรียญนะครับและสำหรับกรณีที่2ครับเพื่อนๆเพียงแค่กดสมัครหน้าช่อง YouTube เนาะแผนเทรดจะเหมือนกับเพื่อนๆในห้อง LINE เลยนะครับแต่ว่าอันนี้ครับเพื่อนๆผมอัปเดตใน YouTube Member เนี่ยเพื่อนๆตกเป็นแค่เดือนละ300 บาท อันนี้ก็เป็นแผนเทรด spot นะครับที่เราเข้าช้อนกันไปแถวๆนี้นะครับตอนนี้ผมก็บอกให้ TP แล้วนะครับ2เหรียญก็จะมี Matic กับ Pepe นะครับที่เราเข้าเทรดกันไปนะทีนี้เรามาดูสถานการณ์ในภาพระยะสั้นกันเพื่อนๆก็จะเห็นว่ายังมีสภาพคล่องแถวโซน 63,000 ลากยาวไปถึงแถวประมาณ 62,000 ดอลลาร์ซึ่งจะยังเป็นกรอบเดิมอยู่ดีครับก็คือเป็นกรอบ sideway ที่สร้างความผันผวนน่าเบื่อที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นคลิปว่าราคา BITCOIN จะยัง sideway น่าเบื่อต่อไปก่อนนะครับและผมก็จะมองเป็นโอกาสในการ rebound ของราคา BITCOIN เอาไว้แถวๆประมาณ 65,000 66,000 เอาไว้ก่อน นะครับซึ่งเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าไอ้แถวๆกรอบนี้นะครับอ่ะแถวๆประมาณ 65,000 เนาะ65,000 อยู่แถวๆประมาณนี้เลยนะครับ65,000 กรอบแรกนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างมีนัยสำคัญนะ 65,000 ดอลลาร์ครับเพื่อนๆอ่ะก่อนที่เราจะไป 66,000 แน่นอนครับเราเจอกัน ในฝั่งของ อุปสรรคแรกของเรานะครับนั่นก็คือ 65,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับผมเอาเป็น 64,500 แถวๆ 65,000 โดยประมาณแล้วกันนะครับซึ่งกรอบนี้ครับจะตรงกับในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยแรกที่เราจะต้องได้พบเจอนะครับเป็นอุปสรรคนะครับเป็นขวากหนามนะครับกั้นขวางเราอยู่เห็นไหมครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีการมา test แล้วก็เกิดแรงทิ้งดิ่งลงมาของราคานั่นเองนะครับและถ้าเราดูในฝั่งของ trend line แนวโน้มขาลงนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า trend line เนี่ยยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับมีการมา test ตรงนี้นะครับรอบที่ 1 รอบที่ 2 นี้เป็นรอบที่ 3 ตรงนี้อาจจะขึ้นมาถึง 65,000 จริงนะครับแต่อาจจะไม่ผ่านและย่อลงต่อก่อนอีกรอบหนึ่งก็ได้ นะครับฉะนั้นแล้วครับเพื่อนๆแบ่งเป็น 2 กรณีแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีของอยู่ที่ short มาจุดต่ำๆที่เข้าเทรดไป1ครับเพื่อนๆใครที่มีของอยู่เพื่อนๆอาจจะเลื่อน stop loss บางทุนไว้ก่อนและก็ TP สั้นๆที่ 65,000 นะครับเลื่อน stop loss บางทุนก็ว่ากันไปอันนี้ผม TP ไปแล้วนะสำหรับคนมีของนะครับคนมีของ นะครับนี่เป็นกรณีแรกครับเรา TP สั้นที่ 65,000 เพราะว่าเหตุปัจจัยที่ผมมองว่าอาจจะยังไม่เกิน 65,000 เพราะว่าอะไรครับเป็นในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยที่ยังต้านเราไว้อยู่ แล้วก็เป็นในฝั่งของสภาพคล่องที่ยังคงต้านเราไว้อยู่เช่นเดียวกันนะครับนั่นก็ค่อนข้างมีนัยสำคัญแล้วแหละที่จะไป TP จุดนี้ก่อนนะครับ และต่อไปเพื่อนการขึ้นไปถึงแน่นอนครับเราอาจจะโดนค้อนทุบหัวแบะเหมือนอย่างรอบนี้เหมือนอย่างรอบนี้ที่ไม่ผ่านก็แค่ร่วงต่อฉะนั้นครับการขึ้นมาถึง 65,000 และเกิดแท่งเทียนในการกลับตัวแถวๆนี้ครับเพื่อนๆราคาอาจจะเกิดการย่ออีกรอบนึง ลงมาแถวๆ 62,000 ดอลลาร์อ้าว ไอ้ 62,000 ดอลลาร์เนี่ยนะครับค่อนข้างน่าสนใจมากๆเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ฟังที่ท้ายคลิปนะครับอ่ะแล้วผมย้ำอีกทีนึงนะครับผมไม่ได้เป็นคนล่วงรู้อนาคตนะเพราะมีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกผมคอมเมนต์หนึ่งนะครับว่าเดี๋ยววันนึงบอกขึ้นเดี๋ยววันนึงบอกลงนู่นนั่นนี่นะครับ ผม ไม่ได้รู้อนาคตนะครับเพื่อนๆผมรู้แค่ว่าถ้าเขาขึ้นไปตรงเนี้ย 65,000 เอาผมจะทำอะไรกับมันวะผมจะซื้อหรือผมจะขายมันวะ2ต่อไปนะครับถ้าราคาลงมานะครับผมจะซื้อหรือผมจะขายหรือผมจะ short ผมรู้แค่ว่า ผมจะทำอะไรกับราคาณช่วงนั้นๆนะครับผมไม่ได้ดูว่าโอเคเพื่อนๆราคาจะต้องไปแน่ๆนะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะเพื่อนๆฟังผมผิดแล้วหรือเข้าใจที่ผมอธิบายผิดไปแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเพื่อนๆฟังสิ่งที่ผมพูดให้เข้าใจก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมผมนะครับหรือเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจเองก็ได้นะครับแต่ก็ยังไงก็ฝากทำความเข้าใจใหม่นะครับว่าผมเนี่ยอยากจะสื่อประมาณนี้เพื่อนๆจะได้เอาข้อมูลของผมเนี่ยไปประกอบในการตัดสินใจในการเทรดที่มันถูกต้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคฉะนั้นแผนของคนที่มีของประมาณนี้ ส่วนคนที่ไม่มีของละทำยังไงนะครับผมยังมองว่าเราควรจะรอโอกาสแถวๆโลเดิมแถวๆนี้ครับ 62,000 ดอลลาร์เป็นจุดที่สำคัญสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีของและเราก็จะลุ้นให้ เขาเนี่ยเกิดพฤติกรรมในการกลับตัวเกิดขึ้นนะครับจะเป็นจุดเข้าเทรดหรือจุดช้อนที่สวยมากนะครับถ้ามีพฤติกรรมในการกลับตัวแถวๆ 62,000 ดอลลาร์นะแต่ถ้าใครไม่ได้มั่นใจนะเพื่อนๆก็เข้ามาจอยกันในกลุ่มเหาฉลามของผมได้นะครับผมบอกจุดเข้าเทรดที่ผมจะเข้าไว้ทั้งหมดเรียบร้อยเพื่อนๆก็เข้ามาจอยกันในนี้ก็ได้เข้าตามแผนของผมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ผมได้มีการอัปเดตสรุปภาพรวมของ Bitcoin เอาไว้ให้เพื่อนๆฟังกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราควรจะทำอะไรต่อจากนี้และทิศทางภาพโดยรวมของตลาด crypto จะเป็นยังไงผมอัปเดตให้สำหรับกลุ่มเหาฉลามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากรู้ข้อมูลแบบ Exclusive หรือชอบการวิเคราะห์ของผมเนี่ยเพื่อนๆให้การ support ผมได้โดยการมาเป็นกลุ่มเหาฉลามนั่นเองครับแบบที่2นะเพื่อนๆก็กดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยนะครับข้อมูลผมอัปเดตในชุมชนเนาะแล้วก็จะมี Discord นะครับเอาไว้ให้พูดคุยกันโดยผมมีการอัปเดตภาพรวมต่างๆไว้ให้เพื่อนๆฟังกันทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็เป็น on chain ที่ผมอัปเดตไปให้ในวันนี้กันด้วยนะครับเรามาสรุปกันก่อนนะครับก็จะเห็นว่าในภาพระยะสั้นเอง time frame 4ชั่วโมงนะเรายังคงมี supply zone ที่สำคัญหรือแนวต้านสำคัญจากเส้นค่าเฉลี่ยนะครับแถวๆราวๆประมาณนะครับ 65,000 ดอลลาร์นะครับแล้วก็จะเป็นประมาณ 67,000 ดอลลาร์ผมก็เลยให้นัยสำคัญที่อาจจะขึ้นไปเพื่อที่จะย่อลงมาก่อนนะครับซึ่งจุดย่อนะครับและก็เป็นจุดสำคัญที่เราจะโฟกัสกันนั่นก็คือแถวๆประมาณ 63,000 62,000 โดยประมาณนั่นเองนะครับอันนี้เป็นตัวเลขกลมๆนะเพื่อนๆที่อาจจะเอาไว้โฟกัสกันนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับการย่อลงมานะครับในส่วนของการ up wave อาจจะเป็นการลง C เพื่อที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อก่อนนะครับหรือเป็นการย่อลงจบ 5เพื่อที่จะปรับตัวขึ้นไปเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะมองเป็นการ rebound อะไรก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะมาพูดในวันนี้นั่นก็คือในฝั่งของ Realized Price ของราคา Bitcoin นั่นเองนะครับทำไมเส้นเส้นนี้ถึงมีนัยสำคัญกับข้อมูล on chain ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเมื่อราคา Bitcoin เนี่ยมีการลงมา test เส้น Realized Price เนี่ยนะครับช่วงราวๆประมาณ 39,000 ดอลลาร์ตอนนั้นนะทำให้ราคา Bitcoin จู่ๆครับมีการดีดตัวอย่างรุนแรงขึ้นมาถึง 72,000 ดอลลาร์หรือ high ล่าสุดที่เราอยู่กันนะครับ high ล่าสุดนะ 72,000 ดอลลาร์จาก 39,000 นะลงมาหาเส้นนี้ปุ๊บพุ่งไป 72,000 เลยนะครับและในช่วงปัจจุบันครับมันช่างแปลกซะเหลือเกินนะครับ Realized Price ของราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 62,000 ดอลลาร์โดยประมาณอ้าว 62,000 ดอลลาร์มันสำคัญยังไงครับเป็นในฝั่งของแนวรับสำคัญนะครับแถวๆนี้เลยเห็นไหมครับ 62,000 ตรงนี้เลยไอ้กระจุกกระจุกที่เรายังคง sideway ทำพฤติกรรมแปลกๆจะขึ้นหรือจะลงดีนะครับเอายังไงกันดีแถวๆนี้พร้อมทั้งเป็นในส่วนของสภาพคล่องที่อยู่แถวๆ 62,000 ดอลลาร์ด้วยนั่นเองนั่นหมายความว่าอะไรครับเพื่อนๆ 62,000 ดอลลาร์เป็นจุดตัดสินว่าถ้าราคาอยู่แถวๆ 62,000 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งไม่ได้มีแท่งเขียวๆแบบนี้ครับมีแท่งเขียวๆแบบนี้หรือสัญญาณในการกลับตัวเกิดขึ้นครับเพื่อนอันนี้ครับเราเตรียมใจและระมัดระวังเอาไว้ให้ดีเพราะว่าอะไรครับยังมีสภาพคล่องและก็นะครับโซนฟิโบนัชชีต่างๆที่รองรับเราอยู่นะครับถ้าเราวัดฟิโบนัชชีนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับราคาที่รองรับเราอยู่นั่นคืออะไรครับโซน 52,000 นะครับและก็โซน 40,000 ดอลลาร์นะครับถ้า 62,000 นะ มีแท่งเทียนแรงขายเกิดขึ้นนะครับปูดนะครับสมมติ 62,000 นะดันเป็นแท่งสีแดงซะอย่างนั้น อันนี้ทำใจครับทนรอต่อไปก่อนเลยนะครับอันนี้ทนรอไปยาวๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับราคาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับวันวิ่งเป็น channel ขาลงอยู่แบบนี้นะครับเนี่ยขึ้นลงขึ้นอ้าวลงมา 62,000 ถ้าหลุดเนี่ยลงมาปูดแบบนี้แน่นอนครับถูกต้องไหมเพราะว่ามันลงมาขอบล่างนะครับของ trend line แนวโน้มขาลงซึ่งจะทำให้ลงลึกเลยนะครับในทางกลับกันครับถ้า 62,000 นะครับดันรับอยู่นะครับขึ้นลงขึ้นปุ๊บอ้าว ไม่ยอมให้ลงอ่ะมีแรงซื้ออ่ะทำไมอ่ะจะมีแรงซื้ออ่ะนะครับเพราะว่าตรงนี้อาจจะมองเป็นในฝั่งของ Head and Shoulder เนาะไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวาที่ 62,000 เบรกทะลุและพุ่งทะลุขึ้นไปเลยนะครับอะไรแบบนี้ฉะนั้นแล้ว 62,000 ครับเป็นจุดตัดสินทุกๆอย่างเพื่อนๆนะครับจะต้องเฝ้าจับตาเอาไว้ให้ดีใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนตัวเองอยากหาจุดเข้าเทรด Spot Future หรือข้อมูลโดยรวมต่างๆในตลาด crypto เพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันในกลุ่มเหาฉลามของผมได้มีทั้งแบบฟรีในห้องไลน์นะครับหรือเพื่อนๆจะ support YouTube เดือนละ300 บาทก็ได้เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับยังไงลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ